เซ็นหมดละ
ใครใครบ้างที่ขาด
ใครบ้างที่ไม่มีรายชื่อรายชื่อ
รายชื่อต้องในกระดาษ
มา
แจ้งแจ้งแจ้ง
มาทีหลังลูก
มาทุกวันมาทุกวันแต่ไม่ได้เอา
มาทุกวันถ้าซับน้ำมันก็คือ ปิดแค่ครึ่งนะคะกดทับซับนะคะมันจะได้ไม่เยิ้มแล้วเพราะเรานี่ไปแล้วนะคะ นะคะกดซับน้ำมัน เสร็จแล้วปุ๊บไม่ต้องเปิดเพราะว่าก็จะปิดให้ลูกค้าแบบนี้นะคะแต่ว่าตัวแขน <coughs> แต่ว่าตัวแขนเราก็คือพับผ้าครึ่งนะคะ เห็นไหม ครึ่งหนึ่งไม่ต้องไปแบบเปิดอะไรหาอะไรเขาปิดแค่นี้นะคะแล้วเสร็จแล้ววิธีการคือจับข้อมือลูกค้านะคะ สอดเข้าไปตรง ศอกนะคะแล้วก็ค่อยๆนะคะ ขออนุญาตนะคะอีกรอบหนึ่งนะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะปกติท่าอย่างนี้ใช่ไหมจับประคองข้อมือลูกค้านะคะสอดมือเข้าไป ดูนะคะขออนุญาตลูกค้านะคะจับศอก เห็นไหมคะ เสร็จแล้วจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะคะ บางทีมามันไม่ได้ตรงบางคนจะมีปัญหาคือเวลายืนเห็นหลายคนถ้ายืนอย่างนี้นะ
อืม
มันไม่ถึงนะเห็นไหมก้อนองศาไม่ได้นะคะ
ไม่ถึง อ่า
ค่ะ
ได้ไหม
ขยับมาอีกนิด
อย่างนี้ ก็ไม่ได้
เกินไป
ไกลไป
ต้องอยู่ประมาณ
เห็นไหม
แค่
ต้องอยู่ประมาณนี้
ข้อ น่อง
ประมาณ
เทคนิคนะคะ
ประมาณข้อเท้าเนาะ
อ่าประมาณนี้นะคะเวลานั้นเราเนี่ยเราก็ย่อเข่า
ข้อ ไปไปขอพับหน่อย
ใช่นะคะประมาณนี้นะคะเวลาเราโยกไปนะคะ
ใช่ใช่
ต่อไปท่าน้ำพุก็คือเอามือสี่นิ้วเราประคองนะคะแล้วใช้นิ้วโป้ง ส่ง เหมือนท่าอะไร
ผ้ารีดเส้น
เส้นหกเส้นจำได้ไหมคะแบบนี้ค่ะมือเราประคองนะคะไม่จิกลูกค้านะประคอง
อ่าใช่
เฉพาะน่องนะอันนี้นะ
เอาเฉพาะน่อง
อันนี้จะสบาย
อ่าสบาย
ลูกค้าสบายแล้วก็
อย่าลืมแม่น้อง นี่เราเป็นน้อง
ใช่
รีบหลายๆเด้อ
ไม่ต้องแรงนะคะเดี๋ยวเขาเป็นตะคริวนะ
พวก
เหมือนเหมือน
พวกน้องนี่แก่แค้นด้วยนะครับนี่เนาะ
ใช่ถ้าแรงมากไปจะเป็นตะคริว กลางๆท่านี้ก็ไปแก้คนที่เป็นตะคริวได้นะคะท่านี้ใครที่บอกว่าเฮ้ยลูกค้ามีตะคริว
การถ้าเกิดมันเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยตรงเนี้ยแก้ตรงไหนคะ
ลูกค้าแรกๆเอาไว้ใกล้ตาเลียว
อ่ารีดเลยค่ะรีด
รีดตรงนั้นเลยตรงก้อนตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ ใช่คลายเลยใช่ค่ะแต่ไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะแต่เราใช้ความหลายๆครั้งเอาค่ะ
ไปรีดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ หลายๆครั้งมันก็จะคลาย
ใช่หลายๆครั้งแต่อย่าไปกดแรงนะคะ
บ้านจะเรียกอยู่ใกล้ดอยไหนเจ้า
จะมีลูกค้าตรงเนี้ยอาจารย์
ค่ะ
มันมันจะตรงเนี้ยแข็งมากเลยนะ
มันจะเป็นช่องตรงนี้
ลองซับอ่าตรงเนี้ย
อ่า
แข็ง
ใช่มันจะเป็นน่องอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ เราก็รีดไปนะคะ เราค่อยๆคลึง อันนี้สามารถเส้นตรงได้นะคะ มือแต่ว่าไม่ได้แค่นิ้วโป้งนะ เดี๋ยวดูแกนะคะ อ่ะตรงนี้มาดูด้วยลูก
เออฟัง
มาดูด้วยลูก จะได้ไปพร้อมกัน เพราะว่านี่คือเทคนิคเลย บางคนก็คือนวดส่งครูไม่บอกก็ได้นะ ก็คือก็ก็ก็นวดไป แต่จะบอกว่าเทคนิคคือได้ทั้งข้างด้วย
อ๋อ
ถูกไหมคะ ใช่ ถามว่าทำไมเสน่ห์ของนวดน้ำมันมันถึงไม่ถึงไม่เจ็บ
เพราะว่าเราลูบไหล
มันได้ใช่
ค่ะ
ก็สลับไป สลับนิ้วโป้งตรงไหนเมื่อกี้ที่พี่เขาถามว่า ตรงไหนที่มันเป็นก้อนนี่ไงคะ
ขาตูด
ไปเลย
มันเป็นก้อนตรงไหนคะอาจารย์
นิ้วโป้งเรา ค่ะ
มันความรีดรีดอยู่ประมาณ
ใช่ รีดไปเลย
รีดอย่างนี้เลย
เอ็นร้อยหวาย
เห็นแล้วล่ะ
ไปเลย ซ้ำ
เขาบอกเขาบอกให้เน้นตรงนี้
ใช่ ใช่
คือ
แต่ดูขาแกนะ
ถ้าเรา ค่ะ
ขาแกไม่ได้ยืนตรงนะคะ แก save ตัวเองมากเลย แก save ตัวเองมากนะคะ แต่ว่าถ้าเราไปอยู่ข้างหลัง มันจะเมื่อย
อืม
เราต้องประมาณนี้นิดนึงนะคะ เวลาองศาที่เราได้น้ำหนัก แต่แกไม่ได้กดนะ ไม่ได้กดขาเขานะ เห็นไหมแกประคองนะ เพราะว่าแกต้อง save ลูกค้าให้มากที่สุดนะคะ น้ำหนักประมาณนี้ ลากขา ลากสั้น ยาว ได้หมดนะคะ
ค่ะ
ได้หมด แต่ถ้าใคร
สักประมาณห้ารอบใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ แล้วแต่ด้วย ถ้าบางคนยืนนะเออจะได้จบแถว
ถ้ามันเป็นเยอะก็
เคยมีไหมบางคนถาม มันก็จะกลายเป็นว่าพลิกไปพลิกมา
น่อง
เมื่อกี้เรารีดน้ำพุไปแล้ว มือประคองเหมือนเดิม ปีห่างกันนะคะ ไม่ชิดกันนะ ต้องห่าง เพราะว่า friction ก็คือทำวงกลม
อ๋อทำเฉพาะต้นขาใช่ไหม
นี่ เป็นก้อน ใครที่เป็นเจ็บก้น เจ็บเอ็นเนี่ย friction แต่ว่าไปพร้อมๆกัน ตอนแรกบางคนอาจจะไม่ถนัดก็ทำพร้อมกัน ถามว่าอันเดียวก็ได้นะ ก็ไม่ผิด นะคะ ไปทีละส่วนก็ได้บางทีทำ
ลูกค้าอืออ่าแล้วนะสนองตอบไปเลย
แล้วแต่ว่าเรา เออเนี่ยเห็นไหมคะ บางทีมันจะเป็น
สบายลูกค้าสบาย
เออเป็นก้อน น้ำหนักเห็นไหม น้ำหนักไม่ได้แรงมากนะคะ มันจะค่อยๆผ่อนคลาย คลายเส้น นะคะ ตรงนี้ลูกค้าจะชอบแค่นี้พอ ไม่ต้องกดแรง นะคะ มันก็มีเส้นประสาทเส้นข้อพับอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คลึง คลึงให้ทั่วเลย นะคะ อันนี้เส้นนี่ friction คู่ ถ้าเดี่ยวก็คือจับข้างหนึ่ง นะคะ ถ้าคู่ก็คือขึ้นคู่แล้วแต่ ไม่ผิดไม่ถูก ไม่ไม่มีอะไรถูกผิดนะคะ
ถ้าสมมติว่าเดี่ยวข้างนี้เสร็จก็ต้องมาข้างข้างนี้
ค่ะ แต่ให้ทั่ว
ให้ทั่ว
นึกออกไหมคะ คลึงให้ทั่ว มือข้างนี้เราก็ค่อยๆช่วยประคอง อันนี้ถ้าด้านด้านนี้ก็คือใช้นิ้วโป้ง แต่ตรงนี้ก็คือด้านข้าง เห็นไหมคะ friction ใช้สี่นิ้ว นะคะ
โอ้
เวลาแกทำตรงนี้นะแกจะได้ขายคอร์สรู้ไหมอีกหมื่นสอง แกจะได้อีกหมื่นสองคือสลายไขมัน ตรงนี้นะคะ
นี่ตรงนี้สลายไขมันนะคะ
ตรงนี้ นี่พี่สามารถที่จะช่วยให้มันหายไปได้นะคะ ตรงนี้นี่สลายไขมัน
มันนะคะ
ทำครั้งเดียวทำชั่วโมงเท่าไหร่คะหกร้อยเองค่ะ แต่ว่าถ้าเห็นผลนะพี่แนะนำให้ลงคอร์สนะคะ เอาเลยค่ะพี่หมื่นสอง
มีไฟเบอร์เป็น
บัตร บัตรเครดิตได้ไหมคะ ได้ค่ะ ไม่ชาร์จค่ะ ขอแล้วตอนนี้ก็ยิ้มไปละมันเพื่อให้ตรงนี้เขาแตกตัวได้เห็นไหมคะ แล้วก็ อันนี้คือโกยเก็บ
ซื้อคอร์สเพิ่มไหมคะ
ซื้อคอร์สเพิ่มไหมคะ
ตั้งท่าขา เออ ขยับขึ้นมาอีกนิดก็ได้ มันจะเอออย่าลืมด้วยตั้งฉากขาด้วย จ้า ใช่ เออ ย่อนะ ลูดนิ้วโป้งลูดลงไป ปลายเท้า อืม จัดมือ
มันเป็นมันช่วยไอ้พังูผืดก็หายได้
ร ด
เพราะว่าพี่ลอง
ปลายเท้า
เป็นว่าเขานั่งมาได้ของตัวเอง
อีกทดรอบนึง
ดูเพื่อนให้ด้วยนะคะ
อย่าลืมย่อนะ มันจะปวดเข่า ท่าขึ้น โอเค
แต่ว่าเดี๋ยวครูจะเสริมเพิ่มเข้าไปให้อีกท่าหนึ่งหลังจากที่ทำก่อนรีดเส้นนะคะ อันนี้เสริมท่าเสริมเข้าไปพอนี้ปุ๊บจับลงมาปุ๊บนะคะ เราใช้มือ ไล่อย่างนี้ได้อีกท่าหนึ่งนะคะ แต่มือต้องสอดนะไม่กดแบบนี้ใช่มือประคอง เพราะเราจะได้รู้น้ำหนัก เอามือซ้ายทับมือขวากด เห็นไหมคะพอกดแล้วเห็นไหมสังเกตนิ้วลูกค้าไหมคะ เห็นไหมเส้นประสาทมันขาดเส้นเขาจะคลาย เสร็จแล้วก็ขยับ ขยับ เว้นอะไรคะ
ข้อศอก
ข้อศอกนะคะไป อันนี้เบาเพราะว่าเป็นท้องผิวอ่อน แค่เบาๆพอนะคะ น้ำหนักไม่เท่ากับตอนอ่าทอดแขนข้างล่างนะคะ แล้วก็ถอย ข้าง อันนี้จะลงน้ำหนักมากกว่า
ข้างบนก็คือเบาใช่ไหมข้างบนแต่ข้างล่าง
ใช่ สมมติว่าอันนี้ร้อยอันนี้เหลือแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการ ค่ะเสร็จแล้วปุ๊บก็ระหว่างท่าสามารถที่จะ เก็บบ่าได้นะคะ
บ่า
ไม่ต้องเร่งจังหวะความเร็วนะคะ ยังไงสองชั่วโมงก็ต้องนวดให้ลูกค้าสองชั่วโมงนะคะ ไม่ มีจ่ายเพิ่มนะลูกค้าจะนวดสิบครั้งห้าครั้งนะคะ ก็เท่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราให้ความละมุนนะคะ ในการนวด อ่ะ ปึ๊บ เสร็จแล้วเป็นท่าอะไรคะอ่ะทุกคนดูท่าอะไรคะ
ยืดเส้น
ยืดเส้นเลยไปแล้ว
เลยแล้วยืดเส้น
กดฝ่ามือ
กดฝ่ามือ
ฮะ
ไม่รีดเส้นยังไม่ทำเลย
ยังไม่ได้รีดเส้นเออรีดเส้นก่อน
เนี่ยรีดเส้นยังไม่ทำ
เสร็จแล้วปุ๊บพอเราเอฟปุ๊บใช่ไหมคะ เราใช้มือของเราค่อยๆช้อน แขนลูกค้านะคะ อย่าดึงอย่ากระชากเด็ดขาดนะคะ เวลารีดนะคะ ประคองสลับ นิ้วมือนะ อุ้มนะคะ แต่เห็นนิ้วโป้งครูไหม
อืม
เห็นไหมคะ อ่า โอบ นะคะ เราจะโฟกัสท่อนล่างก่อนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นท่อนล่างนะ อันนี้เดี๋ยวจะมีท่าของมันต่างหาก อันนี้นวดแรงไม่ได้ใช่
แต่โอบเฉย
โอบเฉยๆ อันนี้ทุกคนจะรู้เลยจะเจ็บ ถูกไหมคะ คนนวดไทย ลูกค้าจะโอยโอยเลยนะคะ เราแค่โอบเฉยๆ แล้วเรามาโฟกัสตรงเส้นก่อนที่ มันไปเชื่อมกับอะไรคะ นิ้วของเรานะคะ <coughs> รีดเส้น เสร็จแล้วปุ๊บประคองข้อแล้วไล่ไปตาม นิ้วนะคะ เห็นเท้าครูไหม
จ้า
เวลามัดจะน้ำหนักตัวตัวเอง แต่ถ้าอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ปวดหลัง
ปวดหลัง
มือเราจะ ค่ะลูกค้าส่วนมากจะช่วยเรา ลูกค้าไม่เยอะหรอก ไป แล้วก็กลับ ปึ๊บ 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 ทำอีกรอบหนึ่งนะคะ จนรู้สึกว่าเขาผ่อนคลายเสร็จแล้วจังหวะช้อนจับเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าพลิก ก็อาจจะลูบเก็บอีกครั้งหนึ่ง ถ้าสมมติว่าลูกค้าบอกว่าปวดแขนนะคะ ก็เก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ตามทิศ ทิศของนะเรา
ดีใจนะ
ใช่ดีกันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำไมคะ ซับน้ำมัน ถ้าซับน้ำมันอาจจะดึงผ้าขึ้นมานิดนึงนะคะ ค่อยๆกด แต่เวลาทำก็คือบางคนบอกว่าครู
ตังตังเขาเหลียเนาะ
จ้า
นะ เอาเปลี่ยนแล้วค่ะเมื่อเช้าเปลี่ยนแล้วไม่ต้องหนักหนักไม่รู้เป็นหน้าไหม
ปลายเท้า อย่าลืมย่อนะ เอ้ย มือ เออ ย่อเข่านิด
หันแล้วก็
ใช่
ลุกลี้ลุกลี้ตะเกียงเนี่ยน่ะ
ลูดลงไป
ไปมี ไม่ได้
เอาหน้าผาก
ย่อเข่าท่านี้ให้ย่อเข่าเออ ปลายเท้า โอ้ อ้วนขึ้นมาไงแต่ก่อนผอม
แม่ค้าคนไทยเอเวอเรสต์อีน่ะ
ยุบลงกลมจริงเลย
เจ้า
เอเวอร์ดาจ้า
เอเวอเรสต์
เอเวอเรสต์
<laughs> ลืมอยู่เรื่อยเลยเอเวอร์ลาด
ไม่เป็นไร F เหมือนกัน
เอเวอเรสต์เอเวอร์ลาด
อันนี้พอน้ำมัน นี่แล้วเราก็เติมก็ได้เติมก็ได้ เอฟ เสร็จแล้วปุ๊บ อันนี้ถ้าเรายังไม่ยกขาเราสามารถที่จะ กลับมาที่เท้าก็ได้นะอันนี้และหรือนะอันนี้สมมติว่าถ้าเราไม่อยากจะเอ่อยกเท้าก่อนก็คือ ไล่ ไล่ที่ลงไป คือมันจะได้ต่อเนื่องไงพี่พอพี่หันไปอีกทีใช่ไหมพี่ใช่
อ๋อ